สวัสดีครับ วันนี้ช่องชนะพงษ์พาทัวร์ได้พาทุกคนมาเที่ยวที่งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะครับว่ามีต้นเทียนประเภทใดบ้างและของ อำเภอใดบ้างนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราเดิน ไปดักหน้าเขาปะ เดินไปดักหน้าเขา
เป็นเทียนอยู่นะตอนนี้ผมก็เป็นแบบเทียนโบราณนะครับผม
อบต.ไร่น้อย
อบตอะไรหน่อยนี่พี่เดช
อบต.ไร่น้อย
ที่ เมื่อว่ายังไงพี่เดช ที่กำนันเราเบาค่ะ เห็นบ่พ่อ ผมบ่ได้เว้าไปทุกทีบเลย นี่เดี๋ยวเสียบาทเฮานี่
ขบวนเทียนนะครับมีนะเห็นขบวนนะครับวันนี้มีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่ แบบแกะสลักดินแล้วก็เทียนโบราณนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะครับ
นี่พ่อนี่เสียอบตอะไร ไรหน่อยนี่
ครับ
บ้านเฮา
อบต.ไร่น้อยเนาะอุบลเนาะ
แม่น เห็นบ่ผมบอกจริงเห็นบ่ ที่กำนันเราเว้าไปหั่นจริงอบตอะไรหน่อย นี่นะครับ
เดี๋ยวขบวนใหม่มา เขาจะมาผ่านจุดนี้แหละเนาะ
ย่างไป
วัดบางใหญ่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใช่เก็บใส่ก่อน
เพื่อจะเสร็จเนาะครับ
โอ้ ใส่คนละ
ได้กล้าพอดี
แม่น
<laughs>
หารถบ่ได้บ่ครับ
สองรถขี่มาสองมื้อขี่จนน้ำมันเบิด
หารถ บ่ได้บ่ครับ
ยังบอก
นอนอยู่เลย
รถขี่มาจากสุราษฎร์น้ำมันเบิด
บ่ อ๋อ วัดบางใหญ่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใส่คนละ
เดี๋ยวพ่อลงไป งานแห่เทียนภาคกลางวันเนาะ
ครับ
วันสุดท้ายวันที่2ปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเนาะ
เมื่อกี้เมื่อ
ทุกปีมันจะมีวันเดียวแต่ปีนี้มี2
ครับผม
วันนะ
เมื่อกี้นี่ก็เห็นของ อบตไร่น้อย วัดบางใหญ่มาจากสุราษฎร์ธานี
มาจากภาคใต้
รู้สึกจะมาจากสุราษฎร์บรรทุกมา จะถึง พุทธพิมพ์ลูก มาจากพุทธพิมพ์ ไม่พอแปลใกล้ๆ
ไม่พอ
มาบักร้านบาท โอ้ยขออยากหัวเราะ
มาจากอำเภอพุนพิม
ใช่
สุราษฎร์ธานี เป็นเทียนจากภาคใต้เนาะมาร่วมขบวนนะลูกเนาะ
ใช่ครับ
แต่เป็นแกะสลักเนาะ
ใช่ครับ
เป็นลักษณะแกะสลักลายกระหนกนะครับ มาจากอำเภอพุนพิมพ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาร่วมขบวนด้วย ของ ต้นเทียนโบราณอุบลนะครับ มีพี่น้องจากภาคใต้มาร่วมด้วยวัดบางใหญ่สุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพิมพ์นะ
เป็นเทียนโบราณขนาดใหญ่อำเภอเดชอุดมนะครับ
ของชัดแส
ถ้าถ่ายพอสมควรก็อันนี้รอขบวนใหม่มา
เดินเรียน เอฟ 70
อำเภอตาลสุมก็ถือว่าใหญ่นะลูก ใหญ่
เรียนโบราณ
น่าจะเป็นนักเรียนไอ้มัธยมตาลสุม พวกม.ปลายเขา
ตาลสุมพัฒนา
เออตาลสุมพัฒนา บางคนพ่อมองก็ไม่น่าใช่นักเรียนนะน่าจะเป็นครู <laughs> ใช่ไหม
เออ ไม่คือบาง
วัดสารพัดนึก
ขบวนเทียนเทศกาลแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 วันนี้เป็นขบวนเทียน
วันนี้นะครับลูกค้าทุกท่านมายังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่แวะใช้บริการในเซเว่นสาขาราชบุตรนะหรือสาขาอื่นนะ
ที่ใหญ่ที่สุดเนาะของประเทศเลย
ใช่ครับ
นะครับเป็นงาน
ฮะที่อยู่บริเวณนี้นะครับ
สารพัดนึก
ประจำจังหวัด อุบลราชธานีซึ่งถือว่าเป็น
โขงเจียม
อำเภอโขงเจียม
เวลาเพราะว่า
ระดับ
นี่บ้าน
ธุรกิจ
ประเทศนะครับผม
เฮา
ครบบริการสุดท้ายแล้วนะฮะบอกว่า
มีขบวนเทียนกว่า 50 ต้นนะครับ เข้าร่วมในขบวนเทียนในครั้งนี้นะครับ
แม่ลูกด้วยนะครับสองแผงหนึ่งแล้วแผงใหญ่ก็แผง
วันนี้เป็นแห่วันสุดท้ายเนาะ
ใช่ครับ
วันที่2นะครับแต่ก็ยังมีรอบกลางคืนอีกนะ
ใช่ครับ
รอบกลางคืนพวกเราก็จะมาไหม
มาครับ
มาอีกนะครับรอบกลางคืนเริ่มจาก 19 นาฬิกานะครับผม
อำเภอนาจะหลวย
น่าจะรวยต้องเดินทางไกลแน่ดู ว้าวแฮปปี้แฮปปี้
ดอนมดแดง
ถ่ายเป็นขบวนเทียนที่ยาวเนาะลูกเนาะ
ใช่ครับ
ยาวแล้วก็สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ประเพณีงานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม แต่ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการแห่แต่ว่าก็จะตั้งโชว์ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองนะ
ใช่ครับผม
ถนนรอบทุ่งศรีเมืองอีกหลายวันนะครับเชิญมาเที่ยวมาชมได้นะครับผม ยิ่งใหญ่คุ้มค่าสวยงามอลังการนะครับผม
วัดสุทัศนาราม
อันนี้ก็เป็นสไตล์จีนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อันนี้เวียดนามเหรอแบบ
อ๋อเป็นเวียดนามเหรอครับโอเค
เวียดนามเวียดนามเวียดนาม
จะทุเลาเบาบางร่าง
ความงาม
ไม่
ศาสนา
กรรมกรกำมะลีทำไร่ทำสวนทำงานหนักจนเกินไป
ครับ
ก็อยากให้มาทากันนะคะ ทากันแล้วดีจริงๆค่ะ ไม่ผิดหวัง
ก็คือความเป็นจริงก็เป็นคนไทยนี่แหละแต่เพียงแค่เขาสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษที่เป็นคนไทย
บางคนไปยกของหนักเกินกำลัง สันหลังมันก็ย่อทำให้ปวดต้นคอปวดตามเส้น
ระวังระวังรถ
ปวดสันหลัง ปวดหัวไหล่เอี้ยวตัวไม่ได้ แขนขาไม่มีแรง ทำงานหนักไม่ได้ ยกของไม่ไหว
ป่ะ
ลองมาทากันเลยนะคะ เชิญเข้ามาทาน้ำมันงาดำนะคะ 5 นาทีก็เห็นผล ร่างกายก็จะสดชื่น มีชีวิตชีวา ปวดหัว มึนงง ปวดข้างซ้าย ย้ายไปข้างขวา ให้ขยับทาที่ขมับ ถ้าเป็นไซนัสให้ใช้มือแตะน้ำมันงาดำทาในตรงจมูกครู่เดียวก็หายใจโล่ง
อำเภอสว่างวีระวงศ์
ได้ลองทาน้ำมันงาดำทาแล้วรู้สึก มีประโยชน์นะคะ ต้องการนำไปใช้ที่บ้านก็มาติดต่อที่
วัดแสนสุข
เอ้ากันไปไสหมดนะเฮา ยาก ย่างบ่เห็นกัน พุ่นวัดอันพุ่นอันสวยๆนะข้างพุ่นน่ะ
ที่บ้านก็มาติดต่อที่รถ ได้เลยค่ะ ใช้แล้วดี เชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
วัดพลแพน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงที่ท่านได้ฟังอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพรต้นไม้ใบหญ้าค่ะที่นำมาเป็นยารักษาโรควันนี้ได้มีโอกาสเอาน้ำมันงาดำซึ่งเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากสมุนไพรที่มีประโยชน์นานาชนิดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทากันฟรีๆไม่เรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับคุณประโยชน์ของน้ำมันงาดำ ใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียว อาการปวดเมื่อยต่างๆ เช่น ปวดหลัง ปวดเอว ปวดขา ปวดตามข้อ ปวดหัวเข่า ปวดเส้น ปวดกล้ามเนื้อ และปวดกระดูก มือบวม เท้าบวม มือชา เท้าชา อัมพฤกษ์ปวดหัว มึนงง ปวดต้นคอ ไซนัส ภูมิแพ้ เส้นเลือดขอด ทาแล้วหายนะคะ หรือว่าจะปวดตามกระเบนเหน็บ เจ็บกระดูกสันหลัง กระดูกทับเส้น เส้นทับกระดูกเป็นต้น เพราะฉะนั้นเชิญพ่อค้าแม่ขายคะบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ในระบบกระแส
วัดพระธาตุหนองบัว
มีอาการดังกล่าว เชิญเดินตรงมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์น้ำมันงาดำ เรามีให้ท่านทากันฟรีๆนะคะ 5 นาทีเห็นผล เห็นผลภายใน 5 นาที ปวดหลังมากๆ ปวดขามากๆ มันทรมานนะคะ ถ้ากำลังปวดอยู่ อย่าไปอายนะคะ อายยาโรคามันไม่หายค่ะ มาที่หน่วยประชาสัมพันธ์น้ำมันงาดำ เรามีให้ท่านทากันฟรีๆนะคะ 5 นาทีเห็นผลค่ะ บางคนนั่งลุกไม่ไหว นั่งก็โอย ลุกก็โอย มือกำไม่เข้า เท้าเหยียดไม่ออก ปวดตามข้อ ปวดต้นคอ กำลังปวดอยู่ จึงแวะมาทาน้ำมันงาดำที่หน่วยของเรา เรามีพนักงานคอยบริการให้ท่านทากันฟรีๆนะคะ เวลาที่ท่านทาน้ำมันงาดำ มันจะรู้สึกร้อนๆเพราะน้ำมันงาดำ
ช้างเอราวัณ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ อยากให้เราไปที่ไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย